ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมาอัปเดตในส่วนของ ช่องทางที่ยังสามารถหาเหรียญดิจิตอลได้ ซึ่งผมได้รับเหรียญ Dogecoin นะครับ นี่เลยผมได้รับเหรียญ เข้ามาล่าสุด ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่า Dogecoin นะ ซึ่งผมใช้ในส่วนของ กระเป๋า Bitazza นะครับ ในการเก็บเหรียญดิจิตอล หรือ Dogecoin ก็ ถ้าใครยังไม่มีกระเป๋าในส่วนของใช้ในการเก็บ เหรียญคริปโตก็สามารถสมัครได้ในส่วนของ กระเป๋าที่ชื่อว่า Bitazza นะครับ สามารถ เปิดบัญชีได้เลย ในส่วนของเหรียญ Dogecoin ที่ผมได้รับล่าสุดนะ ประมาณ ยี่สิบ Dogecoin นะครับ ก็ถ้าเป็น ถ้าแปลเป็นเงินบาทนะ ถ้าขายเป็นเงินบาท ตอนนี้ก็จะได้ประมาณ ผมได้ ยี่สิบ Dogecoin ใช่ไหม ตอนนี้ก็มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาท ต่อหนึ่ง ไปต่อ ยี่สิบ Dogecoin นะครับ ถ้า หนึ่ง Dogecoin ล่ะ ตอนนี้มูลค่าของ Dogecoin นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง Dogecoin ประมาณ หก บาทกว่าๆนะ อืม อันนี้จะเป็น เอ่อ ราคาของเหรียญ Dogecoin นะครับ นี่เลยก็ เอ่อ ได้รับเหรียญเข้ามาล่าสุดก็คือ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ช่องทางที่ได้รับเหรียญเข้ามานะครับ ในส่วนของช่องทางที่ได้รับเหรียญ Dogecoin ก็ได้รับจาก แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Cointiply นะครับ ซึ่งเป็น เอ่อ แอปพลิเคชันที่เราสามารถหาเหรียญคริปโตได้ ก็จะมีให้เราสะสมแต้ม coin นะ ให้เราสะสมแต้มแล้วก็สามารถแลกเป็นเหรียญคริปโตได้ แลกบิตคอยน์ก็ได้ Doge แล้วก็เหรียญอื่นๆ ก็สามารถ เลือกแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ในส่วนของ วิธีการหา เหรียญจาก แอป Cointiply ก็คือมันจะมีในส่วนของพวก เอ่อ ทำพวกแบบสอบถามดูพวกวิดีโอดู เอ่อ คลิกโฆษณาต่างๆนะครับ ทำพวกวิจัยอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะได้เป็นเหรียญ เอ่อ เขาเรียกว่าเหรียญคอยนะครับ สะสมตรงนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของประวัติที่ทำการแลกเปลี่ยนนะ ซึ่งมันมีประวัติแน่นอนในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับ นี่เลย ก็ไล่ไปล่าสุดนี้เลยนะ ยี่สิบจุดเก้าห้า นะครับ ก็ใช้เต็มคอยประมาณ สี่หมื่น กว่าเต็มคอยครับ เลขเป็นเหรียญ Dogecoin วันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนา สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ ยอดที่ทำการแลกเปลี่ยนนะ ซึ่งถ้าย้อนมาดูในส่วนของเหรียญที่ได้รับก็คือ ยี่สิบจุดเก้าห้าสี่ โดยประมาณไหม ก็ชัดเจนนะครับ ยี่สิบจุดเก้าห้าสี่ ก็ได้รับจากตัว เอ่อ Cointiply แน่นอนนะครับ อืม ก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของคร่าวๆในส่วนของวิธีการเล่นนะ ก็อันดับแรก เราจะต้องไปสมัครก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป แนะนำขั้นตอนวิธีการสมัคร เดี๋ยวจะไปไว้ด้านล่างไปดูได้เลยวิธีการสมัครนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยต่างๆนะครับ เราก็ล็อกอินเข้ามาในระบบ จากนั้นเข้ามาตรงนี้ก็ได้ในส่วนของ Top Offer นะครับ อืม แล้วก็ เลือกในการสะสมแต้มนะครับ เราจะสะสมผ่านช่องทางไหนล่ะ อืม อย่างเช่นเราดู เอ่อ โฆษณานะครับ เราก็สามารถคลิกในส่วนของ เอ่อ พี เอส ทู Click พี ที ซี เอส นะครับ เราก็อาจจะคลิกเข้าไป อันนี้ก็คือการดูโฆษณานะครับ เราก็สามารถ เอ่อ คลิก View S นะครับ ก็คือการดูโฆษณา สามสิบ วิ เราจะได้ ยี่สิบสาม คอยนะครับ เราก็สามารถจิ้มเข้าไป จากนั้นมันจะมีเวลา นับ หรือว่ามีขีดวิ่งอยู่ไหม นี่เราก็แค่รอเวลา ก็แป๊บเดียวนะครับ ประมาณ สิบยี่สิบ วิ ตามที่ระบบกำหนดนั่นแหละ หลังจากที่ดูคลิปเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเป็นรูปภาพขึ้นมา ก็คือเขาจะให้เราเลือกในส่วนของรูปภาพนะครับ ก็ให้เราอ่านตรงนี้ก่อนนะ ว่าเขาให้เลือกภาพอะไรนะครับ เราก็แค่คลิกเข้าไปตามที่ เขาบอกให้เราเลือกนะครับ ก็ถ้าเราเลือกถูกต้องนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับ แต่เราก็ทำการคลิกย้อนกลับ นี่แล้วก็เราสามารถดู โฆษณาต่อๆไปนะครับ ดูทีละโฆษณา นี่เห็นไหม อืม เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการหาแต้ม จากการ เอ่อ ดูโฆษณานะครับ แล้วก็มันจะมีพวก วิดีโอด้วยนะ อืม แล้วก็มันจะมีพวกแบบสอบถามนะครับ อันด้านล่างนะ ด้านล่าง ซึ่งบอกได้เลย ถ้าเราทำผ่านเราทำได้ในส่วนของแบบสอบถาม เราจะได้เยอะมากๆ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณ เอ่อ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าหมื่น เหรียญนะครับ เป็น เป็นแต้มสะสมนะ อืม ก็ สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ทำแบบสอบถามนะครับ นี่คลิกตรงนี้เลย ซึ่งแบบสอบถามมันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ผมจะไม่ทำ เอ่อ ให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆนะ ก็ลองศึกษาดูได้ด้วยตนเองนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ เอ่อ หาแต้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแต้มสะสมนะ อืม ส่วนวิธีการถอนนะ เราจะใช้ในส่วนของสามขีดนะ แล้วก็ มันจะมีในส่วนของเมนูถอนตรงนี้เลยไหม อืม คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งมันจะมีเราเลือกถอนนะ หลาย สกุลเงินนะครับ อืม ก็จะมีทั้งถอนเป็น Bitcoin ก็ได้ เป็น Doge เป็น Litecoin เป็น Dash ก็ได้ ก็หมายความว่าเราสามารถ เลือกรับเหรียญได้นะครับ เราจะ แลกเป็นเหรียญอะไรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะแลกเปลี่ยนได้ เราจะต้องมีแต้ม coin ให้ถึงก่อนนะครับ อย่างเช่น เราจะแลกเป็นเหรียญ Dogecoin เราจะต้องมีประมาณ สามหมื่น แต้มนะครับ สามหมื่น แต้มนะอืมก็คือดูตรงนี้เลยนะครับ นี่ สามหมื่น แต้มขั้นต่ำนะครับ ถึงจะแลกได้นี่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเลือกรับเป็นเหรียญ Dogecoin เราก็คลิกเข้าไป นี่แล้วก็มันจะมีให้เราใส่ Dogecoin Wallet Address ก็คือเลขกระเป๋า Dogecoin ที่เราจะรับเหรียญนั่นแหละนะครับ ถามว่าเอาที่ไหนล่ะ ก็คือเอาในกระเป๋าที่เราใช้เก็บเหรียญ Dogecoin ครับ อย่างเช่นเราสมัครกระเป๋า Bitazza นะครับ อืมเราก็มาในส่วนของเอ่อ Wallet นะครับ แล้วก็ไปที่เหรียญ Dogecoin ไปที่ฝาก เลือกเครือข่าย Doge ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการคลิก Copy เลขกระเป๋านะครับ อืม แล้วก็มาวาง ง่ายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ช่องที่สองก็คือใส่จำนวนเหรียญนะครับ นี่ตรงนี้นะอืมเราก็ใส่ไป ซึ่งอย่างที่บอกขั้นต่ำ สามหมื่น coin นะครับ อืมถึงจะแลกได้นะ แล้วก็ password ก็คือ รหัสผ่านที่เราใช้สมัครในส่วนของ เอ่อ แอปพลิเคชัน Cointiply นะครับ ที่เราสมัครนะ เราก็เอามาใส่ก็คือ password นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราคลิกในส่วนของ submit withdrawal นะครับ ก็คือยืนยันการถอน ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการถอนนะ แต่ว่า อย่าลืมเข้าไปยืนยันการถอนผ่านอีเมลด้วยนะครับ นี่นะก็ ให้เราเปิดอีเมลนะครับ จะได้รับจาก Cointiply นะอืมแล้วก็ทำการ คลิกลิงก์ยืนยันนะครับ ก็จะมีให้เราคลิก confirm นะครับ แล้วก็กดยืนยันไป ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็รอเหรียญเข้ากระเป๋า ที่เราใช้เก็บ นะครับ ง่ายๆเลยประมาณนี้เลย ถามว่าแล้วเหรียญ Dogecoin เนี่ยมันแลกเป็นบาทไทยได้ไหมมันถอนเข้าบัญชีได้ไหมถอนได้นะครับ เราก็แค่เอามาขายนะอืมเนี่ยเราก็เอามาขายนะครับ เออเราก็ใส่เหรียญ Dogecoin แต่ว่ามันจะมีขั้นต่ำประมาณน่าจะ สามร้อยห้าสิบบาทนะขั้นต่ำที่เราสามารถแลกเป็นเงินบาทได้นะครับเราก็ใส่เหรียญ Dogecoin ลงไปแล้วก็กดขายนะครับ พอเราขายเสร็จใช่ไหม มันก็จะอยู่ในส่วนของเงินสดตรงนี้นะเราก็สามารถถอนได้ วิธีการถอนเดี๋ยวจะแปะคลิปอีกหนึ่งคลิปไว้ให้ในส่วนของการถอนจาก Bitazza เข้ากระเป๋า ไม่ใช่เข้ากระเป๋าดีเข้าบัญชีธนาคารนะเดี๋ยวจะแปะ คลิปสอนไว้ให้สามารถไปดูได้นะครับโอเค ก็คลิปนี้อัปเดตคร่าวๆในส่วนของการหาเหรียญคริปโตนะครับหรือเหรียญ Dogecoin อัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็มีประมาณนี้เลย